ตัวแบตเตอรี่เก่าๆเนี่ยอย่าเพิ่งทิ้งกันนะครับ บางทีมันอาจจะไม่ได้เสียก็ได้ ตัวแบตเตอรี่พวกอันเนี้ยบางทีมันอาจจะมีไฟหรือว่าเวลาเราไปสตาร์ทรถเนี่ยมันอาจจะเหมือนเก็บประจุไม่อยู่สตาร์ทอยู่แล้วมันก็ห้อยไปหมดไป อย่างในคลิปเนี่ยคือมันเก็บประจุไม่อยู่นะ ชาร์จไว้แล้วอยู่ได้อีกครึ่งวันแบตก็หมด คือมันเก็บประจุไม่ไม่ไม่อยู่ครับ แบตลูกนี้ก็จะประมาณสามปีกว่าแล้ว คือใช้หมดใช้จนหมดอายุการใช้งานเก่าว่าใช้คุ้มเลยครับ อันนี้เดี๋ยวเราก็จะลองเปิดฝาน้ำกลั่นดูนะ ลองเช็คดูว่าแผงมันล้มไหม ถ้าแผงมันไม่ถ้าตัวแบตไม่ได้กระแทกไม่ได้อะไรแผงก็จะไม่ล้ม อย่างในภาพในแผงมันไม่ได้ล้มนะ มันยังใช้งานได้อยู่ เอ่อคลิปพวกนี้บางทีมันไม่ค่อยมีใครจะทำบอกกัน มัน มันไม่มีประโยชน์หรือยังไงผมไม่มั่นใจนะ แต่ผมว่ามันน่าจะมีประโยชน์ในการที่เราจะเอาของเก่าๆมาทำให้มันใช้ใหม่ได้อีกครั้งหนึ่งอะเราเปิดฝาแล้วเราเทน้ำทิ้งไปเลยครับไอตัวแบตเตอรี่เนี่ยน้ำกรดที่มันอยู่ในตัวแบตเตอรี่นะเททิ้งไปเลย แล้วก็ทิ้งไว้สักพักหนึ่งอะครับ ตอนนี้ก็รอแบตแค่ให้มันน้ำมันออกมาให้หมดนะ แล้วก็เดี๋ยวทิ้งไว้สักชั่วโมงสองชั่วโมง จริงๆก็ทิ้งเอาไว้เป็นวันแหละ แต่ผมเอาแค่ชั่วโมงสองชั่วโมงก็พอ เพราะจุดประสงค์ในการที่เราจะ เอามาทำสาวเนี่ย เรา เราแค่ต้องการกำจัดสนิมมันที่เราต้องการกำจัดสนิมที่มันอยู่กับแผงตะกั่วออกแค่นั้นเองนะครับ ในช่วงที่เรารอเนี่ยตัวแบตเตอรี่เรามันเหมือนจะสกปรกด้วย ผมก็เลยเอ๊ะ ไหนๆก็ฟั่มทิ้งไปแล้วก็เลยเออทำความสะอาดไปเลยดีกว่าด้านก้น เพราะว่าเราไม่ค่อยได้ทำความสะอาดมันนะนะ แล้วก็ตัวแบตเตอรี่ฝุ่นฝุ่นอะไรมันก็เยอะด้วย ผมก็เลยเอ๊ะ ก็ล้างไปเลยดีฝ่า แล้วก็เดี๋ยวพอเวลามันหงายหงายอ่ะมันมีน้ำกรดแล้วเราก็ฟั่มฟั่มตัวแบตเตอรี่ไม่ได้แล้ว ก็เลยล้างไปเลยแล้วกัน อืม ก็จากที่เราดูๆแล้วน่าจะมีสองอย่างที่เราต้องใช้ก็คือน้ำกลั่นกับน้ำกรด ไอตัวน้ำกรดเนี่ยก็เดี๋ยวเราคงต้องเอาไปซื้ออะไปซื้อพร้อมกับน้ำกลั่นเลย ไอ้น้ำกลั่นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราจะใช้เป็นน้ำธรรมดาได้ไหมก็ได้ แต่เราก็ต้องต้องต้องทิ้งให้มันแห้งหน่อยนะครับ แต่ผมต้องการจะทำให้มันอ่าทำสาวแล้วใช้งานได้เดี๋ยวนั้นเลย ไม่ต้องรอนะครับ
หัวใหญ่เลย มาเจกูแน่คุณมาลี
จริงๆแล้วตัวแบตเตอรี่เนี่ยเราต้องอ่าฟั่มทิ้งไว้กันเจ็ดวันแปดวันเลยนะ แต่ของผมไม่ต้องขนาดนั้นหรอกครับ เราฟั่มแค่แป๊บเดียว ผมไม่มั่นใจนะที่เขาซื้อกันไปลูกละห้าร้อย หกร้อย เจ็ดร้อยอะไรพวกนี้ที่เขารับซื้อกันนะ เขาเอามาทำแบบนี้หรือเปล่า คือจริงๆเขาเอาแบตไปแล้วเนี่ยเขาจะไปฟั่มไว้เลย เทน้ำกรดออกแล้วฟั่มไว้เจ็ดวันแปดวัน คือให้มันแห้งสนิทเลยนะ แล้วเขาก็จะไปต้มน้ำร้อนครับ ต้มน้ำร้อนแล้วมาใส่ คือตัวแบตเตอรี่เนี่ยมันจะมีอ่าเคยเห็นขั้วแบตไหมขั้วแบตเตอรี่เนี่ยเวลาที่มันขึ้นสนิมเขียวๆขาวๆเนี่ยที่ขั้วแบตเนี่ยแล้วไฟมันจะเดินไม่สะดวกครับพอไฟมันเดินไม่ไม่สะดวกเนี่ยมันก็อ่าทำให้รถสตาร์ทไม่ได้มั่งอะไรบ้างเพราะว่ามันขึ้นสนิมเขียวหรือขึ้นสนิมขาวที่ขั้วแบตนะใช้ไม่ได้อันนี้หลักการเดียวกันครับแต่มันไปเกิดอยู่ข้างในมันไปเกิดอยู่ในตัวแบตเตอรี่นะมันเป็นขี้สนิมขี้อะไรอย่างเงี้ยวิธีเดียวที่จะแก้ได้ก็คือต้มน้ำร้อนแล้วก็เทลงไปแต่ผมเองถ้าเกิดว่าใช้น้ำร้อนธรรมดามาต้มเนี่ยก็ต้องไปฟ้ามอีกแล้วรอให้มันแห้งสนิทเลยอีก เจ็ดแปด วันเนี่ยผมก็ไม่ไหวอะผมก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเราเอาเป็นน้ำกลั่นแล้วกันเอาน้ำกลั่นเนี่ยไปต้มแล้วก็เทใส่ไปในแบตเตอรี่เลยเสร็จแล้วเราก็เทน้ำกลั่นทิ้งไปเพราะว่าเวลาที่เราต้มเนี่ยน้ำกลั่นเนี่ยมันก็เดือดมันร้อนอยู่แล้วใช่ไหมต้องต้มให้เดือดจริงๆนะพอมันร้อนอยู่แล้วเนี่ยมันก็จะกัดพวกอ่าขี้สนิมพวกอะไรเนี่ยจนหมดพอมันกัดขี้สนิมหมดแล้วเนี่ยเราก็สามารถอ่าเททิ้งแล้วสามารถเติมน้ำกรดแล้วชาร์จได้เลยอ่ะย่นเวลาการใช้อ่าย่นเวลาการทำไปตั้งเป็นวันนะครับอืมจากเจ็ดวันก็เหลือแค่อ่าครึ่งวันก็เสร็จแล้วชาร์จสามารถสตาร์ทรถได้แล้วอืมดูง่ายดีนะน้ำกันขายยังไงพี่
น้ำกัน
อืม
สิบห้ากับยี่สิบ
เอาใสๆอะ
สิบห้า
เอาใสๆมาเอาสักเอาห้าลิตรเลยแล้วกันเอาห้าขวด
ห้าขวดนะ
พี่แล้วมีน้ำกรดไหม
มี
ขายยังไงขวดยี่สิบเหรอ
นะ
น้ำกันด้วย
อ่ะอย่าบีบอย่าบีบมันเป็นรู
แล้วก็เอาด้วยเอาแบบนี้ด้วย
เขาบอกให้ใส่แต่น้ำกรดนะ
อืม
พอหม้อ
อืม
แล้วเธอจะเอาน้ำกันด้วยเหรอ
อืม
แล้วน้ำกันกี่ขวด
อืมไอ้นี่มันกี่ลิตรศูนย์
ไม่ถึงลิตรหรอก
ศูนย์จุดแปดเหรอ
ประมาณนั้นแหละ
เอาไอ้นี่มาสิบขวดมันขวดเท่าไหร่นะสิบห้ากับร้อยห้าสิบ
สิบห้า
สิบห้าสิบขวดร้อยห้าสิบโอ้ไม่ถึงอ่ะงั้นเอาสักอันนี้มันเท่าไหร่แล้ว
หืม
ตรงนี้ขวดเท่าไหร่
ขวดละยี่สิบตรงนั้นก็ร้อยยี่
ร้อยยี่เอามาให้ได้สองร้อยอ่ะ
อืมบีบน้ำกันกระจายมาข้างล่างเลยเธอ
ไหน
เหรอ
ล่ะ
มันเป็นรูตรงนั้นไง
อ๋อแล้วอย่างนี้ทำไงคืนล่ะ
เธอเอาไปไหม
ไม่เอามันก็ไปเปียกรถฉันนะพี่
สามร้อยห้าบาท
อ่ะเห็นไหมเกินมาทันทีเลยไปไปส่งที่รถเดี๋ยวให้ติปห้าบาทไป
มาอีกร้อยหนึ่งห้าบาทเดี๋ยวยกไปให้ เดี๋ยวยกให้
ไหนนู่น
ไม่จะยกให้เราอะนั่น
ยก ยกอันนู้นไง เป็นไง ทำไม่ได้โม้ไว้ก่อน
ที่วางไหนเนี่ย
เอามานี่
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวถ้ามันแตกนะ
ไม่แตกหรอก
โอ้ย ผมลืมบอกไปนะครับว่าตัวน้ำกลั่นที่เราใช้ต้มเนี่ยเราจะใช้ต้มประมาณสี่ขวดมันจะพอดีเลยนะกับแบตเตอรี่รถอ่ารถกระบะ ถ้าเราใช้สี่ขวดแล้วเรากรอกให้มันเต็มๆพอดีไม่ได้หกหมดนะเราจะใช้อ่าตัวน้ำแบตเตอรี่เนี่ยเอ้ยน้ำกลั่นเนี่ยประมาณสี่ขวดพอดีเลยครับไม่ขาดไม่เกินเลย พอดีเลยสี่ขวดเออลืมบอกแล้วไมค์ผมตอนนี้มัน เสียงมันเหมือนไมค์โอ่งหน่อยมันเหมือนไปพูดอยู่ในโอ่งใช่ไหมเพราะว่าห้องผมมันค่อนข้างที่จะก้องนิดนึงนะครับก็ ไม่เป็นไรนะครับพอให้อภัยได้ ตอนนี้ก็ผ่านไปน่าจะประมาณสักยี่สิบนาทีแล้วน้ำที่เราเติมมาในแบตเตอรี่น่าจะหายร้อนแล้ว เดี๋ยวเราไปฟั่มทิ้งน้ำให้หมดเลย แล้วก็เอาแบตเตอรี่เนี่ยมาใส่น้ำกรดเราชาร์จกันครับ น้ำที่เราต้มทิ้งไว้เนี่ยนะ เราต้องทิ้งจนฝ่าน้ำที่อยู่ในแบตเนี่ยมันจะหายร้อน เพราะว่าความร้อนนี่แหละมันจะขจัดพวกคราบสนิมพวกอะไรได้นะครับ เราก็เลยต้องทิ้งไว้ให้มันหายร้อนเลย พอมันหายร้อนแล้วมาฟั่มน้ำทิ้ง ทิ้งให้หมดเลย พยายามอย่าให้มันมีน้ำกลั่นเหลือในแบตเตอรี่นะ แต่ถ้าเราใช้น้ำเปล่าต้มก็คงจะต้อง ทิ้งไว้ ห้าหก วัน หรือว่าทิ้งไว้เป็นอาทิตย์แหละ เพื่อให้น้ำในแผงมันไม่มีเหลือเลย มันตกออกมาให้หมด ให้มันไหลออกให้หมดนะ แต่ผมใช้น้ำกลั่นต้มอะครับ ปกติเราใช้น้ำกลั่นเติมแบตกันด้วยนะ แต่ผมเองผมใช้น้ำกลั่นต้ม ก็ไม่น่าจะมีผลอะไรมากมาย เพราะยังไงมันก็เป็นน้ำที่ใส่ในแบตเตอรี่อยู่แล้ว ผมก็เขย่าเขย่าประมาณหนึ่งนะครับ ทิ้งไว้ฟั่มไว้สักชั่วโมงหนึ่งแล้วก็มา เติมน้ำกรดก็ใช้ได้เลย ตัวนี้เราจะใช้น้ำกรดอยู่ประมาณสัก ห้าขวดนะครับ สี่ขวดกว่าๆประมาณเกือบห้าขวดนะครับ เพราะว่ารูหนึ่งมันก็ไม่เต็มดี มันก็จะมีอ่ากราฟบอกเดี๋ยว ให้เติมไปให้ถึงจุดจุดหนึ่ง เดี๋ยวผมถ้ามันในกล้องมันแพนไปเห็นรูนั้นนะนะ เดี๋ยวผมจะบอกว่าควรเติมไปแค่ไหน อืม ผมลืมบอกไว้ว่าไอ้ตัวแบตเตอรี่เนี่ยเราจะต้องเติมน้ำกรดแค่ให้พอดีกับตัวขีดที่ มันจะมีพลาสติกอะครับ ถ้าอันตัวนี้มันจะเป็นสีเขียวมั้งที่มันยื่นลงไปนะ เราจะเติมน้ำกรดให้มันพอดีประมาณนั้นนะครับ สังเกตทุกรูที่ผมเติมไปมันจะเกือบเกือบถึงนะครับ จริงๆเราก็เติมไม่ถึงแล้วมั้ง แต่ผมเองผมเติมแค่เกือบเกือบถึง เพราะว่าเวลาเราชาร์จเราอะไรด้วยมันจะกระเด็นออกมาปะทุออกมานอกตัวแบตเตอรี่ครับ ตอนนี้เราก็รอให้มันเช้าให้มันสว่างแล้ว แล้วมาดูว่าแบตมันจะยังเก็บไฟได้อยู่ไหม แต่ผมดูจากตาแมวแล้วมันใช้ได้นะ เนี่ย มันขึ้นว่ายังมีไฟอยู่ ก็คงไม่ต้องพูดอะไรมากครับ เดี๋ยวเรามาคีบแบตแล้วก็ลองสตาร์ทกันเลยดีกว่าครับ อืม